สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้โดนเขาแล้ว เล่นกับใครไม่เล่น เจอคนจริง หมอบุญไม่หวั่น องค์การเภสัชฟ้องหมิ่นแจ้งความ อาจารย์ลอย หมอบุญ ปมวัคซีนโมเดอร์นา ลั่น แค่เด็กเมื่อวานซืน ขอสู้ในศาล เรียกดิวทุกยี่ห้อ ลั่นอยากให้รับฟ้อง พร้อมแฉกลางศาลแล้ว จากกรณีที่องค์การเภสัชกรรมได้ออกแถลงการณ์เรื่อง แจ้งความเอาผิดนายลอย ชุนพงษ์ทอง และนายแพทย์บุญวนาสิน ประธานกรรมการบริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปจำกัดมหาชน หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา เป็นเหตุให้องค์การเภสัชได้รับความเสียหายกรณีเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จ การจัดซื้อวัคซีนโมเดอร์นา ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแพทย์บุญวนาสิน ประธานกรรมการบริษัท ธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปจำกัดมหาชน ให้สัมภาษณ์มติชน ถึงกรณีดังกล่าวว่า ยืนยัน ข้อมูลนี้ถูกต้องทุกอย่าง ตนต้องบอกว่าราคาเปิดเผยในตลาดโลกอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยแปดสิบสี่ บาทต่อโดส โดยองค์การเภสัชกรรมจำหน่าย หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ส่วนต่าง ห้าร้อยสิบหก บาทนั้นตนไม่สนใจ เพราะว่ามีค่าขนส่ง มีภาษี มีค่าอะไรที่ตนก็ชี้แจงละเอียดแล้วว่า อยากให้องค์การเภสัชกรรม ได้กำไรเยอะๆ จะได้เอาเงินคนรวย ไปช่วยคนจนจาก ห้าร้อยสิบหก บาทนี้ เพราะนี่คือปัญหาประเทศชาติเรา เขาพูดแซะทุกอย่าง ผมยังไม่รู้ว่าเขาจะฟ้องร้องอะไรอย่างไร แต่ก็ดีนะ จะได้เปิดเผยในศาลเลยว่า คุณซื้อซิโนแวคอย่างไร เท่าไหร่ เพราะตามกฎหมายเป็น non-disclosure เขามีสิทธิ์ที่จะไม่เปิดเผยแต่ถ้าเขาฟ้องผมแล้วศาลสั่ง เขาก็ต้องเอาตัวเลขทั้งหมดมาเปิดดู เราจะได้รู้รายการอื่นๆด้วย รู้จำนวนเงินด้วย ทำไมคุณไม่ซื้อตัวนี้ ทำไมคุณซื้อตัวนี้เยอะ ที่ประชาชนต้องการทราบ จะได้เปิดเผยทั้งหมด นโยบายและการจัดซื้อปัญหาคืออะไร ทำไมได้ช้า ทำไมตัวนี้มาก่อน ทำไมเราต้องฉีดสลับเข็ม คำถามเยอะแยะไปหมด ประชาชนจะได้เห็นข้อมูลจริงๆ นี่คือข้อดี นายแพทย์บุญกล่าว เมื่อถามว่ามีความกังวลในเรื่องคดีความหรือไม่ นายแพทย์บุญกล่าวว่าโธ่ พวกนี้เด็กๆเมื่อวานซืน คุณเถียงกับเราไม่ได้เลย แหม มาเทียบกับเราได้อย่างไร คนละรุ่น พร้อมระบุว่าเราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจเพื่อประเทศชาติ อายุผมแค่นี้แล้ว เห็นคนเดือดร้อนอย่างนี้ ถ้าคนที่ไม่มาช่วยกัน ผมว่าคนนั้นใจดำ อะไรก็ไม่รู้นี่พูดตรงๆ อย่าว่าแต่เป็นหมอเลย เป็นคนธรรมดา เห็นชาวบ้านเดือดร้อนอย่างนี้ก็ต้องลงมา แต่หมอยิ่งไปกันใหญ่ เพราะเราถูกสอนมาให้ช่วยชีวิตคน นายแพทย์บุญกล่าว เมื่อถามว่าจะมีการฟ้องร้องกลับหรือไม่ นายแพทย์บุญกล่าวยืนยันว่าไม่ฟ้องกลับหรอก เสียเวลาทำงาน จะไปฟ้องทำไม อนุทินก็เหมือนหลานผม รู้จักกันตั้งแต่เด็กๆ ที่ผมไม่กล้าเล่นการเมืองเพราะรู้จักคนเยอะ รู้จักกันหมดในเมืองไทย รู้จักหน้าปากจมูกทั้งนั้น เมื่อเรารู้ตัวเองว่าเราทำไม่ได้ เราก็ช่วยตามสมรรถภาพ อย่าไปห่วงเลย นายแพทย์บุญกล่าวแล้วว่า ของผมเป็นข้อเท็จจริง ไปดูที่ผมพูด มีอะไรผิดแปลกไปบ้าง ผมก็ไม่แปลกใจที่เขาได้ ห้าร้อยสิบหก บาท เอาไปใช้อะไรต่ออะไรก็เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา เรื่องของผมตอนนี้คือการมุ่งมั่น เอาวัคซีนสองยี่ห้อ ไบออนเทคของเยอรมันและโนวาแวคของสหรัฐเข้ามาให้มากที่สุด และเป็นวัคซีนที่ดีด้วย ดำเนินการไป หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว พูดง่ายๆ ผมอยากได้วัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มาสิ้นเดือนนี้ให้ได้ ไม่ใช่รอถึงตุลาคม ก็มีหลายฝ่ายช่วยกันทั้งสหรัฐ ทั้งหน่วยงานต่างๆ ช่วยกันเต็มไปหมด ขอขอบคุณคุณพรพิมล กาญจนาลักษณ์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ที่ช่วยประสานงานมาโดยตลอด เป็นคนนำ หนึ่งจุดห้า ล้านโดสเข้ามา ติดต่อกับคุณโจไบเดนโดยตรง คนอื่นอย่ามาอ้างผลงาน ขอชม คุณพรพิมล นายแพทย์บุญกล่าว เมื่อถามว่าเรื่องนี้ควรจะจบอย่างไร นายแพทย์บุญกล่าวว่า ผู้พิพากษาคงไม่รับฟ้องหรอก ตนอายุ แปดสิบ แล้ว ใครจะไปรับฟ้องเรื่องบ้าๆ แต่ผมอยากให้รับฟ้องนะ จะได้แฉกลางศาล ไม่สู้เด็กผมบอก ขอไปสู้ที่ศาล ก็แล้วกัน นายแพทย์บุญกล่าว โดยก่อนหน้านี้องค์การเภสัชกรรมได้ออกแถลงการณ์เรื่อง แจ้งความเอาผิด คุณลอยหมอบุญ หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเป็นเหตุให้องค์การเภสัชได้รับความเสียหายกรณีเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จ การจัดซื้อวัคซีนโมเดอร์นา โดยมีเนื้อหาระบุว่า องค์การเภสัชกรรมได้มอบอำนาจให้เจ้าหน้าที่กองกฎหมายองค์การเภสัชกรรม ดำเนินการแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายต่อพนักงานสอบสวนสน.พญาไทเพื่อดำเนินการเอาผิดกับนายลอย ชุนพงษ์ทอง และนายแพทย์บุญวนาสินประธานกรรมการ บริษัทธนบุรี เฮลท์แคร์กรุ๊ป จำกัดมหาชน ในข้อหาหมิ่นประมาทผู้อื่นด้วยการโฆษณา อันเป็นเหตุให้องค์การเภสัชกรรม ได้รับความเสียหายเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหก สี่ การดำเนินการตามกฎหมายครั้งนี้สืบเนื่องจากนายลอยและนายแพทย์บุญได้นำข้อมูลซึ่งไม่ตรงกับข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการจัดซื้อวัคซีนโมเดอร์นาโดยกล่าวหาองค์การเภสัชกรรมในฐานะผู้แทนภาครัฐที่ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ในการประสานงานจัดซื้อจัดหาวัคซีนโมเดอร์นาให้กับสมาคมโรงพยาบาลเอกชนดำเนินการภารกิจนี้ โดยมุ่งแสวงหาผลกำไรสูงสุดจากประชาชนซึ่งเป็นข้อมูลอันเป็นเท็จก่อให้เกิดความเข้าใจผิดและเกิดความเสียหายต่อองค์การเภสัชกรรมจึงจำเป็นต้องดำเนินการตามกฎหมายองค์การเภสัชกรรมขอยืนยันว่าได้ปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายในการเป็นหน่วยงานภาครัฐที่เป็นตัวแทนจัดซื้อจัดหาวัคซีนทางเลือกโมเดอร์นาเพื่อให้ประชาชนได้มีวัคซีนทางเลือกเพิ่มขึ้นโดยไม่ได้มุ่งแสวงหาผลกำไรและนับตั้งแต่เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า องค์การเภสัชกรรมได้มุ่งมั่นทุ่มเทดำเนินการในทุกภารกิจทางด้านยาวัคซีนและเวชภัณฑ์อุปกรณ์ในการป้องกันต่างๆเพื่อสนับสนุนระบบสาธารณสุขไทยอย่างเข้มแข็งมาโดยตลอดโดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่นคิดว่าคนไทยอยู่ฝ่ายหมอเกือบค่อนประเทศแน่ๆสู้ๆครับคุณหมอเต็มเหนียวเลยนะคะคุณหมอทุกคนเอาใจช่วยค่ะใครผิดใครถูกไม่รู้แต่ดีครับที่เอาความจริงมาแฉกันจะได้รู้กันสักทีว่าความจริงเป็นเช่นไรแล้วใครผิดใครถูกกันแน่ขอบคุณที่ประเทศไทยยังมีหมอดีๆที่เรียนมาเพื่อช่วยคนขอบคุณค่ะคุณหมอองค์การเภสัชนั่นแหละควรพิจารณาตนเองการนำวัคซีนเข้ามาล่าช้าองค์การเภสัชก็มีส่วนผิดในประเด็นนี้เหมือนกันนะครับขอบคุณในความกล้าหาญของคุณหมอนะครับเป็นกำลังใจให้คุณหมอบุญนะคะประชาชนต้องการคุณหมอแบบนี้ค่ะขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสดมติชนขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ